สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ฟังไปรู้จักกับสามพระเกจิจังหวัดนครพนมพอสังเขป นั่นก็มีหนึ่งหลวงปู่สนเขมิโย วัดอรัญญานาโพ สองหลวงปู่กลมอภิลาโส วัดโพชัย และสามหลวงปู่ถนอมจันทวโรแห่งวัดโพสี หนึ่งหลวงปู่สนเขมิโย ท่านมีนามเดิมว่านายสนนามสกุลโคตบิน เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม โดยบิดามารดาชื่อนายคำและนางอุ่นโคตบิน ท่านมีพี่น้องร่วมอุทรทั้งหมด สิบ คน ท่านเป็นบุตรคนโตในจำนวนชายหกหญิงสี่ ชีวิตในวัยฆราวาสเมื่อครั้งอายุ สิบแปด ปี ท่านได้ออกหาปลาในลำน้ำมูล ขณะนอนตะแคงในท่าพนมมือสองข้างหนุนศีรษะ ผู้เฒ่าผู้แก่จึงทักว่าจะไม่ได้ครองเรือนเช่นคนทั่วไป แต่จะได้สืบทอดพระพุทธศาสนาตลอดชีวิต ครั้นเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี ญาติได้ถึงแก่กรรมลง โยมบิดาจึงให้ท่านบวชหน้าไฟและอุปสมบทในคราวเดียวกัน ที่วัดศรีชมชื่น บ้านนาโพตำบลโพนสว่าง อำเภอศรีสงคราม มีหลวงพ่อแก้วเป็นพระบูชา หลวงพ่อเกศเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และมีหลวงพ่อเกิดเป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลังจากท่านบวชหน้าไฟในครั้งนั้นก็ไม่ได้ลาสิกขาบทอีกเลย ช่วงที่บวชพรรษาแรก ท่านก็ได้เดินธุดงค์ไปจำพรรษาที่อำเภอกุสุมาน จังหวัดสกลนคร อำเภอโพนสวรรค์และอำเภอท่าอุเทนนานแปดพรรษา ช่วงที่หลวงปู่จำพรรษาอยู่ที่วัดพระธาตุ ท่าอุเทน ท่านได้ปวารณาตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ศรีทัตญาณสัมปันโน พระเกจิชื่อดังผู้สร้างพระพุทธบาทบัวบกในยุคนั้น ก่อนที่จะเดินธุดงค์ไปจำพรรษาที่วัดพระพุทธบาทบัวบก อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี และจังหวัดหนองคายตามลำดับ ก่อนข้ามแม่น้ำโขงไปที่แขวงเวียงจันทร์ประเทศลาวนานสองพรรษา จึงธุดงค์ไปภูเขาควายอีกสี่พรรษา นั่งปฏิบัติธรรมท่ามกลางสัตว์ป่าดุร้าย เช่นหมี เสือโคร่ง ก่อนจะธุดงค์ต่อไปในภาคเหนือของไทยเจ็ดจังหวัด และภาคกลางอีกเจ็ดจังหวัด หลวงปู่สนท่านเป็นพระป่าสายธรรมยุทธ์ ที่สมถะปฏิบัติตัวเรียบง่าย ขณะเดินธุดงค์จะไม่สวมรองเท้า หลังเสร็จจากธุดงค์ก็เดินทางมาโปรดโยมพ่อที่ป่วย ก่อนสร้างวัดอรัญญานาโพขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ทั้งยังสร้างโรงเรียนอีกห้าแห่ง และตึกอาพาธสงฆ์ที่โรงพยาบาลศรีสงคราม สร้างศาลาการประเรียน วัดกุฏิอีกหลายแห่ง พร้อมตั้งมูลนิธิหลวงปู่สนเพื่อสนับสนุนผู้ที่เรียนดีแต่ยากจน หลวงปู่สนพระเกจิวิทยาคมเข้มขลัง ทำให้วัตถุมงคลของหลวงปู่สนแต่ละรุ่นเป็นที่เสาะแสวงหาแก่นักสะสมนิยมพระเครื่อง เมื่อวัยเข้าสู่ชราท่านจึงจำพรรษาที่วัดบ้านเกิดนานกว่าห้าสิบปี จนกระทั่งละสังขารอย่างสงบเมื่อเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาที ของวันที่ห้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ท่ามกลางความเศร้าสลดของศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศ สิริรวมอายุได้หนึ่งร้อยแปดปีพรรษาที่แปดสิบแปด สอง หลวงปู่กลมอภิลาโส หรือพระครูโพธิชยาธร ถือเป็นพระเกจิชื่อดังอีกรูปหนึ่งของจังหวัดนครพนม ท่านมีวัดปฏิบัติดีเปี่ยมด้วยเมตตาธรรม เป็นที่พึ่งพิงทางจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั่วไป วัตถุมงคลและเครื่องรางที่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสก เป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย และท่านยังเป็นทายาทพุทธคมจากหลวงปู่คำพันธ์อีกด้วย หลวงปู่กลมท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบลรามราชกิตติมศักดิ์ และเจ้าอาวาสวัดโพชัยบ้านแพงสะพัง หมู่ที่เจ็ดตำบลรามราช อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม ท่านมีนามเดิมว่านายกลมนามสกุลเอกสะพัง ท่านเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ตรงกับขึ้น เก้าข้ามเดือนเก้าปีมะโรง เป็นชาวบ้านแพงสะพังหมู่ที่เจ็ดตำบลรามราชอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม ครอบครัวประกอบอาชีพทำนา ฐานะค่อนข้างยากจน เป็นเหตุให้ได้เราเรียนหนังสือน้อย ชีวิตในวัยเยาว์ชอบการทำบุญตักบาตรมาก เกินกว่าความเป็นเด็กในวัยเดียวกัน พอเข้าช่วงวัยหนุ่มในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ท่านได้แต่งงานมีครอบครัว ต่อมาภรรยาได้เสียชีวิตลง ท่านจึงตัดขาดจากทางโลกโดยได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดกลางอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม โดยมีหลวงปู่จูมเป็นพระอุชฌาย์ หลวงพ่อผ่าเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และมีหลวงพ่อลานเป็นพระอนุสาวนาจารย์พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ท่านได้ฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่คำพันธ์ ขณะจำพรรษาอยู่ที่วัดพระธาตุมหาชัย ตำบลมหาชัยอำเภอปลาปาก อยู่รับใช้อุปถากและเรียนกรรมฐานบำเพ็ญภาวนาอยู่นานถึงหกปี จึงกราบลาหลวงปู่คำพันธ์ ออกเดินธุดงค์ไปที่อำเภอพังโคน เดินลัดเลาะไปตามป่าเขาในพื้นที่ภูพานจังหวัดสกลนคร จากนั้นเดินธุดงค์ไปจำพรรษา อยู่ที่วัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ก่อนเดินทางต่อไปที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ไปฝึกวิปัสสนากับหลวงปู่ล่าเขมปัตโต ที่วัดภูจ้อก้อ หรือวัดบรรพตคีรี อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนานสองเดือน จึงกราบลาหลวงปู่ล่าและแวะมาหาหลวงปู่คำพันธ์อีกรอบ เพื่อกลับสู่มาตุภูมิที่ตำบลรามราชอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ท่านได้ย้ายไปจำพรรษาที่วัดโพชัยที่บ้านเกิด ขณะนั้นพื้นที่วัดยังรกร้าง มีเพียงศาลาการประเรียนเป็นไม้เก่าเริ่มหักพังชำรุดทรุดโทรม และมีกุฏิเก่าอยู่หนึ่งหลัง ท่านจึงเริ่มพัฒนาเสนาสนะ จนมีอุโบสถไว้ประกอบสังฆกรรม ได้สร้างหอระฆังจนแล้วเสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พร้อมกันนี้ท่านยังก่อสร้างพระธาตุศรีสยามภูมินทร์ สูงสิบเก้าเมตร กว้างด้านละเก้าเมตร บริเวณหน้าอุโบสถไว้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และบรรจุสิ่งของเก่ามีค่าโดยก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ท่านได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรี ที่พระครูโพธิชยาธร และดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบลรามราชกิตติมศักดิ์ หลวงปู่กลมท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย อันเป็นที่เคารพบูชาของชาวพุทธศาสนิกชน อีกรูปหนึ่งของเมืองนครพนม ท่านเป็นพระที่เรียบง่ายใจดีพูดจาไพเราะใจเย็นยิ้มแย้มแจ่มใสกับทุกคน เปี่ยมไปด้วยเมตตาต้อนรับทุกคน ด้วยความเสมอภาคพูดคุยกับญาติโยมอย่างเป็นกันเอง ท่านมีเจตนารมณ์สืบทอดและเผยแผ่ธรรมะ ตลอดจนการอบรมสั่งสอนแก่ศิษยานุศิษย์ทั่วไป ผู้ใดที่เข้ากราบหลวงปู่ ทั้งที่มีปัญหาและไม่มีปัญหา ก็จะได้รับคำแนะนำจากท่านให้มุ่งมั่นทำแต่ความดี แม้อายุจะล่วงเลยไปในชราก็ตาม แต่หลวงปู่ยังเดินคล่องสายตาดีไม่มีปัญหา มีเพียงหูซ้ายที่ไม่ค่อยได้จะได้ยิน ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนแม้แต่น้อย ท่านเผยเคล็ดลับว่าไม่เคยฉันของหวาน และผลไม้ยกเว้นกล้วย ฉันเฉพาะเนื้อปลาถือเป็นเนื้อนาบุญของชาวเมืองนครพนมอย่างแท้จริง สาม หลวงปู่ถนอมจันทวโร หรือพระครูสิริโพธาภิวัฒน์ วัดโพสี ท่านมีนามเดิมว่านายถนอมนามสกุลนนทศรี เกิดเมื่อวันจันทร์ที่หนึ่งมีนาคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามปีมะโรง ที่บ้านขามเตี้ยตำบลนาขมิ้นอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม โยมบิดาและมารดาชื่อนายนวลและนางปรียานนทศรี ท่านเป็นบุตรคนที่สามมีพี่น้องด้วยกันทั้งหมดสิบสองคนดังนี้ หนึ่ง นายบุญน้อมนนทศรี สอง นางบุญล้อมนนทศรีเสียชีวิตแล้ว สาม นายถนอมนนทศรี สี่ นายหนูนนทศรี ห้า นายนาคนนทศรี หก นายสมอาจนนทศรีเสียชีวิตแล้ว เจ็ด นางสุภาพนนทศรีเสียชีวิตแล้ว แปด นายประสาทนนทศรีเสียชีวิตแล้ว เก้า นายนิวาสนนทศรี สิบ นางเครือวันนนทศรี สิบเอ็ด นายบัลลังก์นนทศรีเสียชีวิตแล้ว และ สิบสอง นางลำดวนนนทศรี พออายุได้สิบแปดปีเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ท่านได้บวชเป็นสามเณรที่อุโบสถวัดโพสี บ้านขามเตี้ยตำบลขามเตี้ยอำเภอท่าอุเทน ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ท่านได้เข้าพิธีอุปสมบทโดยมีพระครูสันธาน พนมเขตหรือหลวงปู่สนเป็นพระอุปัชฌาย์พระครูโสธิธรรมคุณเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และหลวงปู่ทีเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากนั้นท่านได้กราบลาพระอุปัชฌาย์ กลับมาศึกษาพระธรรมวินัยอยู่ที่บ้านเกิด โดยร่ำเรียนที่วัดสำนักวัดศรีทองตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์ จนจบนักธรรมชั้นเอกในสามปีแรก ในขณะเดียวกันก็ได้ศึกษาอักษรธรรมบาลีและฝึกกรรมฐานควบคู่ไปด้วย หลวงปู่ถนอมท่านเป็นศิษย์ในหลวงปู่สนท่าดอกแก้ว โดยท่านเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนท่านจะแวะเวียนไปหาหลวงปู่สน ผู้เป็นอาจารย์อย่างสม่ำเสมอ ท่านได้ศึกษาหาความรู้ร่ำเรียนสรรพวิชา พระเวทมนต์คาถาต่างๆกับพระอาจารย์อย่างเจนจบเป็นเวลาประมาณเจ็ดปี สมัยที่ท่านออกธุดงค์จากฝั่งไทยไปลาว เริ่มต้นจากทางภาคเหนือของลาว ท่านได้พำนักที่วัดพระบาทแอวขัน มีโอกาสได้ศึกษาคัมภีร์มูลกระจายตัวอักษรธรรมอักษรขอมไทยลาว อีกทั้งพระเวทมนต์คาถาต่างๆและฝึกกรรมฐานกับหลวงปู่เพ็งแห่งวัดพระบาทแอวขัน และยังได้พบกับพระอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐาน หลวงปู่มั่นอีกหลายรูป ได้ศึกษาธรรมและฝึกปฏิบัติพระกรรมฐาน จากพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรแม่ทัพธรรมภาคอีสาน พระอาจารย์วันอุตโม และพระอาจารย์จวนกุลเชษโถเป็นต้น หลวงปู่เล่าให้ฟังว่าตอนที่ท่านไปนั่งบำเพ็ญภาวนาที่ภูเขาควาย ได้นั่งกรรมฐานที่ถ้ำยักษ์ ท่านได้รับคัมภีร์ใบลานมาอย่างอัศจรรย์เหนือธรรมชาติถึงสองเล่ม ท่านบอกว่าเป็นคัมภีร์พระเวทมนต์คาถาอักขระยันต์ต่างๆ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่กับหลวงปู่ ท่านเล่าให้ฟังอีกว่า เคยเข้าไปกราบศึกษาธรรมกับหลวงปู่ฟั่นมาระยะหนึ่งหลังจากกราบลาท่านหลวงปู่ฟั่น ท่านได้มอบพระบูชารูปเหมือนท่านให้กับหลวงปู่ถนอม ซึ่งปัจจุบันก็ยังอยู่ที่วัด หลวงปู่ท่านได้จาริกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆทางฝั่งลาว แต่จะกลับมาจำพรรษาที่วัดเพื่อสงเคราะห์โปรดญาติโยมชาวบ้านบ้าง หลังออกพรรษาท่านก็จาริกธุดงค์เรื่อยมา จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ท่านจึงเริ่มหยุดออกธุดงค์ ณ ปัจจุบันหลวงปู่ท่านอยู่ที่วัดขามเตี้ยใหญ่ ซึ่งในขณะนั้นเองหลวงปู่ประภัยอัคคธโม ท่านได้แวะเวียนมาแลกเปลี่ยนกรรมฐานกันอยู่เป็นประจำ ซึ่งหลวงปู่ประภัยท่านเป็นศิษย์ต้น ของหลวงพ่อผาง สายพระป่าผู้ปฏิบัติตนเรียบง่ายอีกองค์ ที่ชาวโพนสวรรค์ และลูกศิษย์ใกล้ไกลให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก วัดนี้ท่านมาก่อตั้งตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก แม้จะไม่ค่อยได้ออกธุดงค์แล้ว แต่ท่านก็ยังคงศึกษาธรรมะปฏิบัติ พระกรรมฐานมาโดยตลอด ลำดับงานปกครองคณะสงฆ์ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ท่านเป็นเจ้าวาดวัดโพชัยศรี ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นเจ้าคณะตำบลนาขมิ้น พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ประจำตำบลนาขมิ้น อำเภอท่าอุเทน ปัจจุบันเป็นอำเภอโพนสวรรค์ และปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้รับการแต่งตั้งเป็นรองเจ้าคณะอำเภอโพนสวรรค์ ด้านลำดับสมณศักดิ์ ท่านได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และได้สินนามที่พระครูสิริโพธาภิวัฒน์ และเป็นรองเจ้าคณะอำเภอชั้นเอก เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลวงปู่ถนอมท่านเป็นพระที่ยึดมั่นในศีลธรรม คอยอบรมลูกศิษย์ไม่ให้ประมาทในศีลในธรรม ท่านอยู่อย่างเรียบง่าย สมถะไม่ถือตัว เป็นที่เคารพศรัทธาของญาติโยมเป็นอย่างดี แม้จะบวชฝ่ายมหานิกายแต่ท่านไม่เคยย่นย่อต่อการฝึกปฏิบัติภาวนาพระกรรมฐาน เชกเช่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายพระป่าฝ่ายธรรมยุต พระวัดธรรมหลวงปู่ถนอมสนทนาธรรมกับหลวงปู่ประไพมีความว่า ไม่ว่าจะมหานิกายหรือธรรมยุต ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย อยู่ที่ตัวผู้ปฏิบัติเท่านั้น หลวงปู่ถนอมท่านเป็นที่พึ่งทางจิตใจและเป็นศิษย์สืบสายธรรมของหลวงปู่สน หลวงปู่ถนอมท่านเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ มันอบรมอุบาสกอุบาสิกาและญาติโยมให้เข้าวัด ปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ มีความเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายสมถะไม่ถือตัว อีกทั้งยังมีความชำนาญทางด้านช่างไม้ช่างปูนช่างเหล็ก ท่านได้ลงมือก่อสร้างกุฏิ โดยมีพระภิกษุสามเณรภายในวัดร่วมลงแรง ในปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม แม้อายุท่านจะ แปดสิบ ปี แต่สุขภาพร่างกายของท่านก็ยังคล่องแคล่วแข็งแรง เพียบพร้อมไปด้วยข้อวัตรปฏิบัติที่สมถะและเรียบง่าย ก็จบไปอีกตอนสำหรับสามพระเกจิจังหวัดนครพนมพอสังเขป กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ